คือจริงๆเป็น character ที่ไกลตัวหนูมาก มากๆเลย
ผู้กำกับขำแล้วนะครับ น่าสนใจแล้วหนึ่งฮะ
ขำขำเลย
ครับผม
เพราะหนูว่าหนูก็เพิ่งได้ดูแล้วก็เอ้ยเพิ่งเห็นว่าเออเฉียวหยูเป็นคนที่นิ่งมากเลยซึ่งแตก
เฟียนมากด้วย
แตกต่างกับหนูมากเลยค่ะหนูจะแบบอยู่ไม่นิ่งเลยแต่ว่าเฉียวหยูก็จะแบบ มีความแบบใช้สายตาแบบเย่อหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าอุ้ยปากแดงมากเลยปากสวย
ได้เห็นบนจอใหญ่นะ
พูดถึงตัวละครพูดถึงตัวละครหน่อย
พูดถึงตัวละคร
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ไปไกลแล้วค่ะตอนนี้ไปไกล <laughs> พูดถึงตัวละครก็ก็จริงๆเป็นตัวละครที่เออเป็นลูกครึ่งจีนก็ซึ่งในเรื่องก็พูดจีนเยอะเหมือนกันแล้วก็แต่จริงๆอะหนูพูดได้แต่ว่าในเรื่องอะ คือศัพท์ยากมาก ก็คือก็ต้องจำเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนถ่ายซีนเมื่อกี้ที่เราอยู่ในห้องประชุมเลยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
ซีนนั้นดีมากเลยอะพี่ไอซ์ดีมากดีมากแล้วก็ ถามว่าอะไรนะคะ
พูดถึงตัวละคร
อ่าก็เป็นตัวละครที่ต้องเก่ง finance ก็แบบเก่งเรื่องการเงินอะไรเงี้ยหนูว่าเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง มีความคิดของตัวเองสูงแล้วก็จะไม่ปล่อยอะไรผ่านไปง่ายๆเลยอะแบบนิดๆหน่อยๆเขาก็จะจับผิดแล้วก็จะเป็นคนที่เลือดเย็นแล้วก็ไม่แสดงความรู้สึกให้คนอื่นได้เห็น
อืม
ถ้าถ้าถ้ายังไม่สนิทอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกำแพงสูงมาก ใช่ค่ะ
แปลว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่เราจะได้ค้นพบในตัวละครนี้
โหอีกเยอะมาก อันนี้เหมือนแค่ให้เห็นแค่เหมือนเปลือกนอกของเชาอยู่อะค่ะ เขายังไม่
อ่า
ยังไม่เปิดให้ให้ดูว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไง